ชมความน่ารักน้องกวินลูกชายริต้ากรณ์ในชุดแฟนซีจ้ำม่ำน่าฟัดสุดๆ เด็กชายกวินอัศวิน เจนเซ่น ณรงค์เดช ลูกหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดชก็ลืมตาดูโลกมาครบ 4 เดือนแล้ว เติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูมาก จนมีแฟนคลับติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้น้องกวินกำลังเติบโตสมวัย เป็นเด็กอารมณ์ดี กินเก่งไม่เบา จนคุณพ่อคุณแม่อดใจไม่ไหว ต้องแอบฟัดแอบหอมอยู่ตลอด วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมความน่ารักของทายาทพันล้านคนนี้กันค่ะ กับลุคสิงสาราสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นหมี กระต่าย วัว ค้างคาว ปลา ไดโนเสาร์ และอีกสารพัด จะน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหน ไปชมกันเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ